สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหา เซเว่นไนท์ ที่เล่นใน BlueStacks แล้วเด้งนะครับ เป็นวิธีการที่เกรียนๆนะครับ แต่ว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเข้าเกม เซเว่นไนท์ ครับผม สำหรับผู้เล่นที่มีปัญหาการเด้งของเกมนะครับ ในโปรแกรม BlueStacks ครับ ลองทำวิธีตามของผมดูนะครับ อาจจะช่วยท่านได้นะครับ ผมทดสอบแล้วครับ เกรียนนะครับ เกรียน แต่ว่าได้ผลแน่นอนครับ 100% นะครับ นี่ครับ จะเด้งออกแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาทำได้โดย นี่นะครับ ในระหว่างที่กำลังโหลดเนี่ยครับ พอถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกครับ กี่ครั้งก็ได้ ครับผม เราก็จะสู่โหลดเกมครับ แค่นี้ครับผม หมดปัญหาครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าวุ่นวายครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ เข้าได้ ไม่หลุดครับ เราก็เข้าเล่นเกมได้ปกตินะครับ จะไม่มีการหลุดเกิดขึ้นแล้วครับ แล้วก็ทำเกมเล่นเกมไปได้ปกติครับ ก็ไม่หลุดนะครับ ผมก็ทดสอบมา นานแล้วเหมือนกันนะครับ 3 วันเต็มๆครับ ปรากฏว่าวิธีนี้ก็เล่นได้ครับ ไม่หลุดนะครับผม โอเค จบการนำเสนอครับ